กลับไปเมื่อวานตอนบ่ายสามโมงพฤหัสที่เจ็ดมีนา หกสอง
ค่ะ
ต้องถือเป็นอีกนาทีประวัติศาสตร์ทางการเมืองของประเทศไทย
ใช่แล้วเห็นด้วย
ศาลรัฐธรรมนูญ ได้อ่านคำวินิจฉัยในคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งร้องให้มีการยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ค่ะ
ข้อกล่าวหาหลักๆนะ
อืม
กระทำการอันมิบังควร
ค่ะ
เสนอชื่อแคนดิเดตนายก ที่ ก่อให้เกิดความระคายเคือง
ค่ะ
เอาละครับ เมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยกำหนดเป็นสามประเด็นด้วยกัน
ค่ะ
สามประเด็นในการวินิจฉัยนั้นประกอบด้วยประเด็นอะไรและวินิจฉัยอย่างไร ย้อนกลับไปฟังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยกันอีกครั้งสิครับ
เชิญเลยค่ะ
การกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการนำสมาชิกชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์เป็นฝักฝ่ายในทางการเมือง ทั้งยังเป็นการกระทำที่วิญญูชนคนไทยทั่วไปย่อมรู้สึกได้ว่าสามารถทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยที่เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติต้องถูกนำมาใช้เพื่อความได้เปรียบทางการเมืองอย่างแยบยลให้ปรากฏผลเหมือนเป็นฝักฝ่ายทางการเมืองและมุ่งหวังผลประโยชน์ทางการเมืองโดยไม่คำนึงถึงหลักการพื้นฐานสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียสถานะที่จะต้องอยู่เหนือการเมืองและดำรงความเป็นกลางในทางการเมืองอันเป็นจุดประสงค์เริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลายเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่งวงเล็บสองอย่างชัดแจ้งแล้วจึงมีคำสั่งให้ยุบพรรคการเมืองผู้ถูกร้องตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง ระบบการปกครองในประเทศไทยมีวัฒนาการมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่มีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์จนมาถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบการปกครองที่ว่านี้ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของชนชาวไทยมาโดยตลอด เป็นที่เคารพสักการะและเทิดทูนไว้อันสังเกตได้จากภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า รัฐธรรมนูญไทยทุกฉบับมีหมวดว่าด้วยพระมหากษัตริย์และบทที่เขียนว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะ เป็นที่เคารพสักการะและละเมิดไม่ได้ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องจะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสองหรือไม่ พิจารณาเห็นว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง บัญญัติว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญดำเนินการไต่สวนแล้วมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่ง ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้นเมื่อผู้ถูกร้องได้กระทำการอันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ สองห้าหกศูนย์ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสองและศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องแล้วจึงชอบที่ศาล ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวอยู่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง อันเป็นวันที่มีการกระทำ อันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง มีข้อพิจารณาต่อไปว่า เมื่อวินิจฉัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องแล้วจะต้องเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ เห็นว่าการกำหนดระยะเวลาของการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้อาสาเข้ามาทำประโยชน์แก่บ้านเมืองในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงต้องพิจารณาให้เป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนพอเหมาะพอควรระหว่างพฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทำให้ได้สัดส่วนกับโทษที่จะได้รับ ซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิของบุคคล เมื่อพิจารณาลักษณะการกระทำของผู้ถูกร้องดังที่วิจัยมาข้างต้นการทำผู้ถูกร้องเป็นการทำเพียงอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขยังไม่ถึงขนาดที่เป็นการกระทำโดยมีเจตนาที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขอีกทั้งการทำดังกล่าวเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อระบบการปกครองของประเทศชาตินอกจากนี้เมื่อพิจารณาความสำนึกรับผิดชอบของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องที่ได้น้อมรับพระบรมราชโองการไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทันทีภายหลังที่รับทราบซึ่งแสดงเห็นว่ายังมีความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่จึงเห็นสมควรกำหนดระยะเวลาการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรค ของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลา สิบ ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องซึ่งจะสอดคล้องกับระยะเวลาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง ที่ห้ามผู้ที่เคยดำรงตำแหน่งการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องที่จะไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้ดังนั้นจึงให้เพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง ซึ่งเป็นวันที่มีการกระทำความผิดมีกำหนดเวลา สิบ ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง
ชัดเจนนะครับศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยรวมสามประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งมีเหตุให้สั่งยุบพรรคถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสองหรือไม่
ค่ะ
ศาลมีมติเป็นเอกฉันท์ ประเด็นที่สองคณะกรรมการบริหารพรรคถูกร้อง จะถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสองหรือไม่ ประเด็นนี้ศาลมีมติเสียงข้างมาก หกต่อสามวินิจฉัยว่าได้ฟังไปแล้วนะครับประเด็นที่สาม
ค่ะ
ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งจะไปจดทะเบียนตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้ภายในกำหนดเวลา สิบ ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง ยุบพรรคถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสองหรือไม่ศาลมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยว่าได้ฟังกันไปแล้วนะ
ค่ะ
ทันทีที่ มีคำวินิจฉัยยุบพรรคตัดสิทธิ์ดราม่าก็บังเกิด
ใช่แล้วโดยเฉพาะที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญ
ไปดูดราม่าไปดูดราม่าที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญครับ
ใช่แล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณศาลรัฐธรรมนูญนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ มีมติ ยุบพรรคไทยรักษาชาติโดยเป็นมติเอกฉันท์นะคะ พร้อมทั้งมีมติหกต่อสามนะคะ ในการเพิกถอนสิทธิ์ กรรมการบริหารพรรคนะคะ ห้าม แล้วก็มีมติ หกต่อสาม นะคะในการเพิกถอน
สมควรตามสมควร ต้องขอบพระคุณมติชนออนไลน์นะครับหยิบฉวยมาจากมติชนออนไลน์
ค่ะ ชนออนไลน์นะคะ บรรยากาศหน้าศาลค่ะ
นะครับ ขณะเดียวกัน มีมวลชนบางส่วนปักหลักณที่ทำการพรรคไทยรักษาชาติ
พัก ก็ไปดูบรรยากาศที่นั่นนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากฟังคำตัดสินแล้วนะคะ ไปดูเลยค่ะ
อยากจะให้กำลังใจ อดีตพรรคยังไงบ้างครับ
พูดไม่ออกแล้วลูก เพื่อไทยยังอยู่ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เรายอมรับ
ยอมรับ
คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ
แต่
นะคะ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ที่ไทยรักษาชาติ เพิ่งจะตั้งก่อตั้งขึ้นมา ถามว่าประชาชนก็รับได้ แต่ นะคะ ทุกคนก็เสียใจอะค่ะ ประชาชนก็เสียใจที่ เรามองว่าพรรคที่จะให้ประเทศชาติ เจริญต่อไปข้างหน้านะคะ อันนี้ถือว่า เรายอมรับค่ะ
เราจะมองไปข้างหน้ายังไงบ้างครับ แล้วก็จะไปในเรื่องของการสนับสนุนพรรคไหนต่อไปครับ
เพื่อไทยค่ะลูก
อันนี้ อันนี้ก็คือต่อไปข้างหน้าก็คือ เรามองว่าพรรคเพื่อไทยยังอยู่ ประชาชนทุกคนก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทย พรรค ที่ทำให้ประเทศชาติ เดินไปข้างหน้านะคะ ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ย่ำแย่แล้ว ถ้าพรรคใดพรรคหนึ่ง ที่ได้คะแนน
เอาละครับตามสมควรนะครับตัดภาพกลับไปที่คุณปรีชาพล พงษ์พานิช
อดีตหัวหน้าพรรคใช่อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
อดีตหัวหน้าพรรค
เมื่อวานนี้ก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อ แต่ไปดูว่าก่อนช็อตที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากฟังคำวินิจฉัยแล้วเป็นอย่างไรเชิญค่ะ
ยืนทำใจอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะเดินออกมาให้สัมภาษณ์
ใช่แล้ว
เชิญไปชมภาพช็อตนั้นกันครับ หลังจากที่ได้ฟังคำวินิจฉัย คุณปรีชาพลก็เดินออกมา
ค่ะ
แต่ยังอยู่ในเขตต้องห้ามนักข่าวเข้าไปไม่ได้
ค่ะ
ดูภาษากายของคุณปรีชาพลพงษ์พาณิชย์อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติสิครับ ข้างๆมีคุณฤภพชินวัตรมายืน
อยู่ข้างๆด้วย
ก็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 ปลอบใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ดูอาการของปรีชาพลเนี่ยนะครับ ก็มีผู้โสเข้าไป ตบแขน ปลอบกันนั่นนะครับ มันก็เป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติของผู้แพ้นะธรรมดานะฮะ เอาละครับย้อนตัดภาพอย่างเร็วๆเลยนะฮะ ไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของปรีชาพลสักนิดหลังจากช็อตเมื่อสักครู่ก็เคลื่อนออกมาในเขตที่นักข่าวสามารถเข้าถึงตัวได้
ค่ะ ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ เป็นครั้งแรก
นักข่าวก็เป็นร้อยนะฮะ
ค่ะ
ดูดูภาษากายของปรีชาพลแล้วก็ฟังสาระที่ปรีชาพลเปิดความในใจเชิญฮะ
ให้สัมภาษณ์ เชิญค่ะ
จากที่ได้รับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ผมและกรรมการบริหารพรรคในฐานะพรรคไทยรักษาชาติ ก็ต้องยืนยันครับว่าเราได้น้อมรับ พระราชโองการ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ด้วยความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ คำวินิจฉัยก็เป็นไปตามที่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้ทราบไปแล้ว ผมเรียนว่าผม และกรรมการบริหารพรรค รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ การยุบพรรคการเมือง แน่นอนที่สุด มันกระทบนะครับต่อ สิทธิ และเสรีภาพ ทางการเมืองขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยๆก็ต่อผู้สมัครของพรรค และพี่น้องประชาชน ที่มุ่งหน้าที่จะเดินเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้ ผมขอขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับจากพี่น้องประชาชนทุกๆคน พรรคการเมืองของเราแม้ว่าจะมีอายุไม่ยืนไม่ไม่ยาวนะครับสี่เดือนเท่านั้นเองนะครับที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมทางการเมือง แต่ก็ได้รับความเมตตาจากพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยความตรงไปตรงมา อยากจะเห็นบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ อยากทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเมือง มีเจตนาบริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลาที่เราทำพรรคการเมือง ผมเรียนว่าผมต้องขอบคุณนะครับผู้สมัคร
เอาล่ะครับ จริงๆช่วงท้ายๆเวลาไม่พอจริงๆช่วงท้ายๆเสียงสั่นเครือนะ
ค่ะ
เมื่อพูดถึงผู้สมัครสสทั้งประเภทเขตประเภทปฏิริษี
ค่ะ
ของไทยรักษาชาติ ซึ่งต้องตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ครั้งนี้ไปด้วยหมายความว่า
ค่ะ
หมายความว่าก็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 
ถูกตัดสิทธิ์ไปด้วย
เทคนิคน็อกเอาท์ไปโดยทางเทคนิคกฎหมาย
ถูกต้อง ถูกตัดสิทธิ์ไป ใช่ การเลือกตั้งครั้งนี้ถือต้องถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ
เป็นอันจบไปแต่สังเกตไหมครับ ข้างๆของปรีชา พลเนี่ยนะครับจะมีคนอยู่สองคนฝั่งหนึ่งของปรีชาพลก็คือฤภพชินวัตรหลานคุณทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็คือคณาพจน์โจมฤทธิ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอุ๊งอิ๊งลูกสาวคุณทักษิณ
คณาพจน์โจมฤทธิ์ ถ้าข้างหลังก็เป็นคุณต้นณระนอง
ข้างหลังก็จะเป็นคุณต้นนรนองลูกลูกชายของคุณกิติรัตน์นรนองสายตรง
คุณกิติรัตน์ณระนองค่ะ
คุณทักษิณ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ